แห่งศรัทธา งามด้วยธรรมา พระศาสนาไทย โอ้โห สวยงามมากครับ สวยงาม ป๊าด ผู้สาวหนองหินผู้งามบ่พี่น้อง คุณนะ อันนี้ตำบลใดนี่ ตำบลใดนะพี่น้อง นี่ต้นกระทูบครับ ต้นกระทูบ เดี๋ยวสิไปอ่านป้ายก่อนเด้อ ต้นกระทูบครับ ต้นกระทูบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ ของ อบต. หนองหิน อบต. หนองหินครับ อบต. หนองหิน มาแล้ว ฟ้อนแล้ว อบต. หนองหินฟ้อนแล้ว โอ้ สวยงามพระราม 8 อ้าว ผู้ใดเตะใส่ไป ผู้ใดเตะปัก ผู้ใดเตะปัก <laughs> เพิ่นมีสามตำบลเด้อ อำเภอหนองหินมีสามตำบล แต่ว่าขบวนทั้งหมดเจ็ดขบวน โอ้ แสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีครับผม ขบวนต่อมา พืชผลงามตระการ เกษตรกรไทยล้ำค่าด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะ ผู้งามบ่พี่น้อง ผู้งามบ่ สวยงามครับ สวยงาม โอ้ แม่นขบวนสิเลื่อนแล้วติพี่น้อง โอ้ ท่านปลัดอธิชา ตำบลปวนพุครับ ตำบล โอ้ ตำบลตาดข่า <laughs> ตาดข่าครับ ตาดข่า ตาดข่าครับ ตาดข่า อบต. ตาดข่า ตาดข่าพี่น้อง ต้นกระทูบตาดข่า มีตำบลตาดข่า ตำบลหนองหิน ตำบลปวนพุ สามตำบล โอ้ ผู้งามเนาะ ตำบลตาดข่ากระไดสุดงามจริงๆ เข้ากับช่วงของการไว้อาลัยครับ ชุดอีสานบ้านเฮาสีดำ โอ้ รถมาแล้ว รถมาแล้ว งามมนต์ขลังวัฒนธรรม เลิศล้ำภูมิปัญญา อันนี้ตำบลหยัง โอ้ เทศบาลหนองหินครับ เทศบาลหนองหิน เทศบาลหนองหินครับ เทศบาลหนองหินครับผม <laughs> เทศบาลหนองหินครับผม สวัสดีครับ มี อบต. สาม อบต. แล้วก็หนึ่งเทศบาล แล้วก็ของโรงเรียนอีกเนาะ ของอำเภออีก สวัสดีครับ
พูดไปเด้อ บอกให้อยู่เด้อ
เออ ขอบคุณครับ พี่น้องป้องปายทางหนองหิน โอ้ รถกะสิมา ไปทางพุ้นดีกว่าเว้ย สุดงามจริง สุดงามจริง สุดของเทศบาลหนองหิน สวยงามครับ สวยงาม อันนี้ขบวนสุดท้ายบ่พี่น้อง แสงทองส่องไมตรี งามวิถีคนหนองหิน เป็นของโรงเรียนหนองหินวิทยาคมนะ โอ้ ข้อยนี่รุ่นพี่หนองหินวิทย์เด้อ อันนี้สุดศิษย์น้อง ศิษย์น้อง <laughs> ผู้บ่าวโรงเรียนหนองหินวิทย์ เฮ็ดดีแท้ปะ แห่พระ แห่พระ แห่ต้นกระทู้ สวยงามครับ สวยงาม สวัสดีครับ ต้นกระทู้สีขาวบริสุทธิ์ จากโรงเรียนหนองหินวิทยาคม นะ ผู้บ่าวหนองหิน ผู้สาวหนองหินวิทย์ โอ้ย บ่หันหน้ามาให้เบิ่งได้หน่อย หันหน้ามาเบิ่งแน่ สวยครับ สวย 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 คุณนะ นางฟ้อนนางรำ หนองหินวิทยาคมครับ หนองหินวิทยาคม ปาด เปิ้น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  คุณนะ ต่อขนตาให้กันอยู่ ต่อขนตาให้กันอยู่ สวัสดีครับ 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 นะ สวยงามครับ สวยงาม หนองหินวิทยาคม ขบวนสุดท้าย ก็เป็นดังนี้แหละ